นี่นะฮะ มาเด้อครับผมมากินด้วยกันนะครับ สวัสดีครับมาวันนี้ก็มามีเมนู อันนี้เลยครับ เสือร้องไห้คั่วขี้เพี้ยนะครับนี่อันนี้เพี้ยผมต้มมาแล้วนะครับ ใส่เนื้อลงไปนี่เป็นเนื้อที่ส่วนว่า ส่วนที่เรียกว่าเนื้อเสือร้องไห้นะครับ นี่ครับ แต่อาจจะมีเสียงเขาจ๊อบบุ่นซะน้อยเด้อครับผมแล้วก็คั่วครับ คั่วลงไปปอคือบ่ต้องสุกหลายนะครับ เราจะกินกันแบบไม่ต้องสุกมากนะครับผม น่าจะใส่ขี้เพี้ยหลายไปน้อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องเลยครับ ผงนัวครับใส่หลายแซ่บหลายนะครับผม ข้าวคั่วครับ พริกป่นครับผม ใส่ลงไปเลย น้ำปลาซะน้อยครับ อืม สอบเค็มสอบ สอบเค็มสอบเผ็ดอย่างก็ใส่ลงไปนะครับคนครับ อืม บางคนเขาก็ จะกลิ่นแห้งๆนะครับ แต่สำหรับผมก็จะเอาแบบรสชาติแบบนี้นะครับจิ้มรสชาติสักหน่อยหนึ่ง อืม ใช้ได้ครับ เติม เติมผงนัวครับลงไป สอบข้าวคั่วไหลใส่ลงไป พริกป่นอีกหน่อยใส่ลงไป นี่ครับแล้วก็ ง่ายๆครับ อืมหอมผักชีครับใส่ลงไปเลย คนครับผม ไม่ต้องสุกหลายครับสุกหลายเลยมันจะเหนียวเนี่ยผมก็เอาแค่ประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับแค่ประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วครับง่ายๆครับเมนูง่ายๆแค่นี้นะครับ เสือร้องไห้คั่วเพี้ยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปจัดลงจานกันเลยนะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ เสือร้องไห้ คั่วขี้เพี้ยนะครับผมเสิร์ฟใส่จานกันเลยครับ นี่ มาเด้อครับผม วันนี้แบบเอาใจ สายสุกนะครับ คนที่ไม่กินดิบมากินได้นะครับผม นี่นะฮะ มาเด้อครับผม มากินด้วยกันนะครับ